ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ Good morning, student.
Good morning, teacher.
How are you today?
Yes, I'm fine, thank you, teacher.
โอเค ทุกคนสบายดีนะคะ
สบายดี
สบายดีนะคะ วันนี้วันอะไรเอ่ย วันอังคารที่เท่าไหร่ลูก ที่8หาวไปพูดไปแสดงว่านอนดึกมากนะคะ วันอังคารที่ 8 เดือนอะไร ตุลาคม พ.ศ. 2517 นะคะ ตอนนี้เรากำลังทำกิจกรรมอะไรนะ
มะพร้าวบ้านเรา
กิจกรรมอะไร
มะพร้าวบ้านเรา
Project
มะพร้าวบ้านเรา
Coconut Food นะคะ เราเลือกกิจกรรมการทำ cooking ในเมนูอะไร
ในเมนูมะพร้าว
ในเมนูอะไร ในเมนูมะพร้าวนะคะ เราก็คุณครูก็ได้เตรียมอุปกรณ์ให้เด็กๆได้มาลองทำแล้ววันนี้นะคะยืนขึ้น Stand up โอ้โอมะพร้าวบ้านเราหน่อย 1 2 3
มีต้นมะพร้าวกิ่งก้านใบมีต้นมะพร้าวกิ่งก้านใบจะไปไหนมะพร้าวบ้านเราจะไปไหนมะพร้าวบ้านเรา
เก่งมากค่ะเอามา เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังว่า ซิดายืนขึ้นก็ได้เดี๋ยวมองไม่เห็น อะไรนะ โดนอะไรอะลูก คันป่ะ เดี๋ยวต้องหายาหม่องทา ขณะที่ทำอาหาร 1ความสะอาด อย่าเพิ่งจับอะไรทั้งนั้น เพราะเรายังไม่ได้ล้างมือ เดี๋ยวคุณครูจะให้ทุกคนไปล้างมือให้สะอาด ดีไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อธิบายก่อนฟังนะ คุณหาวแล้วเดี๋ยวน้ำลายกระเด็นลงไปในหม้อนี้เอาออกห่างนิดนึงนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเรายังไม่สะอาดพอเราก็ต้องออกห่าง การปรุงอาหารนะคะ ต้องสะอาด ฟัง วอนเข้ามายัง การปรุงอาหารอันดับหนึ่งต้องทำไมคะ ต้องอะไรคะ มีความสะอาด ถูกไหมคะ อย่าเพิ่งจับเรายังไม่ได้ล้างมือลูก พอเราสะอาดปุ๊บอาหารเราก็ทำไม ปลอดภัยนะคะ ถ้าเราทำอาหารด้วยวิธีการที่สกปรกมือเราสกปรกพูดไปอะไรไปน้ำลายเราก็กระเด็นลงไปคนกินเนาะจะอร่อยไหม ไม่อร่อย ตอนนี้ของเนี่ยยังอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวคุณครูให้ไปล้างมือนะ แต่คุณครูแนะนำอุปกรณ์ก่อน อันนี้คือ มะพร้าวนะคะ ที่ทำไมแล้ว ที่ปอกแล้วฝานแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวทุกคนจะได้คนละลูก และให้ช่วยกันขูดเนื้อมะพร้าวออกมา ของใครของมันเลยนะคะ มันมีอะไรมีเนื้อมะพร้าวอยู่ข้างในไหม เด็กๆคิดว่ามันเป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนหรือมะพร้าวแก่ มะพร้าวอ่อนมะพร้าวอ่อนนะคะต่อไปอันนี้คืออะไรอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ อะไรคะ น้ำมะพร้าวต่อไป อะไรคะผงวุ้นมะพร้าวนั่นเองผงวุ้นผงวุ้นไม่ใช่ผงวุ้นมะพร้าว ตอนนี้คุณครูเนี่ยเพิ่มเติมให้จริงๆแล้วมันใช้แค่นี้ จริงๆแล้วมันเอาฟังไหมเนี่ยฟังไหมเนี่ยลูก จริงๆแล้วมันใช้แค่นี้นะคะ แต่ว่าคุณครูเพิ่มเติมให้คุณครูอยากให้ ทายซิว่ามันคืออะไร ใช่น้ำกะทินี่ไงที่เขาคั้นน่ะเอาเนื้อมะพร้าวอะไรมาทำเอาเนื้ออะไรมะพร้าวอะไรเนื้อมะพร้าวแก่ มาทำเป็นมะพร้าวกล่องเห็นไหมสามารถเก็บได้นานไหมคะ นานนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณครูจะทำวุ้นนมให้กินด้วย อยากกินวุ้นนมไหม อยากแต่ว่าคุณครูก็เดี๋ยวจะใช้นมโรงเรียนด้วยนะ เพราะว่าคุณครูมีนมโรงเรียนเผื่อด้วยนะคะ พร้อมที่จะไปทำอาหารหรือยัง พร้อมแล้วเตรียมไปล้างมือให้สะอาดอย่า ให้มือเลอะเปียกมากนะ เดี๋ยวเราใส่ผงวุ้นนะคะ ใส่เลย ใส่เลยค่ะ คนเลยค่ะลูก
เอามาเดี๋ยวพี่ แล้วผมทำอะไรอ่ะ
ต้องครูไหมคะครู
ไม่เป็นผู้เรียนนะ
ยายเราไป
ดูหยิบอันนี้ขุดมาแล้ว เองสู้เอาไปแล้วเอาเลยเอาไปแล้วด้วย ก็เลยเอาไปข้างบน หยิบ บ้านก็ ที่จริงบ้านนี้บ้านนี้ปี กระบอกมัมมัมมัมกูดบอย เอ๊ะมันมืดผมไม่ฉันหุ่นให้ เอ้ย
มันน้อย
คุณที่เป็นคนคอปเตอร์เลยครับผมคนเล็ก
มั่ง
เรามั่งก็มั่งเขาได้ ผมอยาก
คนจะได้คนที่
ไอ้คน แบบเนี้ย
อะไร
ร้อน
ตัวมันจะร้อนนะเนี่ย
รอเรียงให้เรียบร้อยลูกระหว่างรอเรียงให้เรียบร้อยลูก
ใช้
อะไรนะครับ
สลับกันคน
ดีมากครับแต่เวลาน้ำลายอย่าให้กระเด็นลงไปนะครับ จริงๆแล้วใส่แมสด้วยนะคนทำอาหารเนี่ยบาวทำหน้าหล่อๆให้กันครูหน่อย
มาไอ้โบยก่อนไอ้โบยก่อนไม่ใช่
เจ๊เจ๊เจ๊โบยเจ๊
เจ๊จับดิ
จับ
ดีๆดิ เจ๊
เจ๊สู้สู้
เจ๊
เจ๊ เจ๊สู้สู้เจ๊
ไกลบ้างไกลบ้างไกลบ้าง
หอมไหมหอมไหมหอมไหม หอมเริ่มหอมแล้วนะคะ ฮะ
หอมแซ่บ
หอมแซ่บหอมแซ่บเลยเหรอโอ้โห
รับรองว่าแซ่บอีหลี
เสร็จยังกลุ่มนี้เสร็จยังคะ เร็วเร็วสู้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  นี่รอใช่ไหม ไปคนมั่งไปคนวัตถุดิบมั่งมาออกมา เทใส่เซใส่เลยลูก ดูนะคะหลังจากที่เราขูดเนื้อใส่แล้วนะคะ โอเค เก่งมากลูก นะคะมีหลักฐานนะคะโครงงานมะพร้าวกระเด็นเลยค่ะกระเด็นไปที่นี่เลยค่ะ คนสุดท้ายนะคะลูกสุดท้ายก็คือของอัมพลนั่นเอง อัมพลนี้ไม่เคยอยากจะได้อยากจะแข่งอะไรกับใครเลย ทำไปเรื่อยๆ เอามีม้าตัวเมียวิ่งอยู่ม้าตัวเมียไปยืนเข้าที่ให้ดีแล้ว ขูดลูกขูดลูกโบ เดี๋ยวก็หกกระล้มไปลูก อัมพลขูดไม่ไหวไก่ทองต้องมาช่วย
ไม่ต้องแรงมากหรอก ถ้ามีหลายอันนี้
อืม
ถ้าเกิดมันเรื่องมาใส่เรื่องไปแล้วจะทำไงจ๊ะ
อืม
ก็วิ่งหนีสิจ๊ะ
จ้า
ไอ้ที่เราบอกว่าอะไรนะไฟไหม้อะ
หนืดหรือยังเด็กๆเด็กๆจ๋า เด็กๆคุณครูจะถามว่า ฟังคนอื่นที่คนไปไม่ต้องพูดนะเดี๋ยวน้ำลายกระเด็นลงไปในนั้น ฟังนะคนที่คนไปไม่ต้องพูด คนที่จะพูดคือคุณครูถามว่ามันจะเริ่มหนืดหรือยังดีเป็นอะไรลูก ง่วงนอนดึกเหรอเมื่อคืนนี้ 3 ทุ่มก็ไม่น่าจะง่วงนะ เมื่อ เราจะเทน้ำมะพร้าวที่เราเคี่ยวเนี่ยใส่ในผลเมื่อต่ออะไร มันเกิดอะไรขึ้น มันต้องทำไมก่อน มันต้องเหนียวหนืดนะคะ
แต่นี้ไม่เหนียว
ยัง
ยังไม่เหนียวเลยครู
นะคะระหว่างที่เรารอแม่ครัวประจำห้องของเรานะคะเคี่ยววุ้นมะพร้าวอยู่นะคะคุณตอบให้คุณครูชื่นใจหน่อยว่าเราจะนำน้ำมะพร้าวที่เคี่ยวอยู่มาใส่ก็ต่อเมื่ออะไรคะ ต่อเมื่อทำไมคะ มันเกิดอะไรขึ้นกับน้ำมะพร้าวของเรา
มันก็
มันทำไมคะ มันทำไม
เหนียว
ฮะ มันจะเหนียวมันจะเหนียวนะคะน้ำมันจะเหนียวเหนียว
นี่น้ำกัน
มีใครที่ยังไม่ยอมอยู่กับที่บ้างคุณครูจะไม่ตักใส่ให้มะพร้าวแล้ว นะคะ พร้อมที่จะทำกิจกรรมต่อไปหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วรอ
สนุกอ่ะ
อ้าวใครเอามะพร้าวครูไปไหนอีกแล้วนะ ตอนนี้แม่ครัวนะคะ เจดูซิว่ามันเหนียวหรือยังลูก เหนียวหรือยังคะ
เรียวแล้วค่ะ
อุ้ย ฮะ
เนี่ยครู
เหนียวแล้วเหรอ
ได้ค่ะ
เหนียวยังนิ่ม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  หนุ่มๆกลุ่มนี้พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
หนุ่มๆสาวๆกลุ่มนั้นพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเตรียมประจำที่เดี๋ยวเราจะตักผงน้ำวุ้นใส่ลงไป
เมื่อกี้ใช้หมดเลย
ต่อไปนะคะคุณครูแบ่งน้ำมะพร้าวที่เคี่ยวเสร็จแล้วเด็กๆทุกคนตักเลยลูก ตักใส่มะพร้าวของตัวเองเลยลูกเอ้ย
ป้า
เฮ้ยจะแยกกันทำไมแบ่งกันก็ได้
อุ้ยร้อนแค่นี้ต้องมีแล้ว
ร้อนสิร้อนสิเห็นไหมร้อนสิ
โอ้โห
ตักใส่ให้เต็มเลยลูกตักใส่ให้เต็มไอ้มะพร้าวเราเลยมะพร้าวเราเลย
นี่แน่นี่แน่ลวกมันลวกมัน
โอ้ยผมว่าผมต้องเอากลับไปกินบ้าง
พวกเราต้องไปเรือดำน้ำพวกเราต้องไปเรือเลย
ไปเรือดำน้ำไม่ได้เรือน้ำ
เชีย
แชร์อะไรคะเสร็จสิ้นหรือยังคะ เสร็จสิ้นหรือยังคะ เสร็จสิ้นแล้วอธิบายหน่อยว่า บอกประโยชน์ในการทำกิจกรรมคุกกิ้งนี้หน่อยว่าไงคะ
มะพร้าวบ้านเรา
มันมีประโยชน์ยังไงเราบอกสิ
มีมะพร้าวนี่มีประโยชน์
อะไรคะ มีประโยชน์กับตัวเรายังไงเดี๋ยวบอกคุณครูสิ
โอ้
ไกลบอกสิ
มันมีโปรตีนครับ
มันมีประโยชน์ยังไงกับการทำงานของเราแบบเนี้ย มันช่วยทำให้เรารู้จักรักษา ความสะอาดรู้จักขั้นตอนในการ ทำงานใช่ไหมทำอาหารใช่ไหมรู้จักในการช่วยเหลือมีน้ำใจกันรู้จักกันไหม เมื่อกี้ใครช่วยเพื่อนในการขูดมะพร้าว เห็นป่ะแล้วก็รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันใครช่วยคนในหม้อ ใครช่วยเพื่อนตักน้ำมะพร้าวใส่มะพร้าว เห็นไหม อันนี้รู้จักการช่วยเหลือกันไหมคะ รู้จักและรู้จักการทำงานเป็นขั้นตอนใช่ไหมเพราะการปรุงอาหารต้องทำเป็นขั้นตอนถูกปะ
ไม่เห็นยาก
ถ้าเราไม่ได้ทำเป็นขั้นตอนน่ะ ฟังนะถ้าไม่ฟังมันจะสรุปไม่ได้คุณครูจะไม่จบกิจกรรมนะลูก ถ้าเราไม่รู้จักการทำงานเป็นขั้นตอนเนี่ยเราจะทำอะไรเป็นระบบไหม ไม่เป็นระบบอย่างเช่น เห็นไหมเมื่อเช้าที่คุณครูเตรียมไว้ให้ คุณครูก็จะมีขั้นตอนการเตรียมของ และเด็กๆทุกคนก็ทำไมคะเตรียมตัว นะมีเป็นการทำงานแบบขั้นตอนรู้จักการช่วยเหลือมีน้ำใจและทำงานอย่างเป็นระบบ นะคะ จบกิจกรรมนี้แล้วปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะสอบภาคปฏิบัติกันนะคะ สอบภาคปฏิบัติกันอีกหลายอย่างเลยนะคะไก่ทองไม่สนใจเรียนเลยนะคะแม่เห็นอยู่ในวิดีโอเลยนะคะ ไก่ทองนั่งหน้าก้มอยู่เอาดูอะไรที่พื้นก็ไม่รู้ นะ เดี๋ยวก่อนสุดท้ายแล้วก็ช่วยกันเก็บทำความสะอาดห้องเพราะห้องเราต้องทำไมด้วย สะอาดแล้วต้องเตรียมไว้นอนด้วยนะคะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วร้องเพลงมะพร้าวบ้านเราปิดโครงการหน่อย1 2 3
โอ้โห มะพร้าวบ้านเรา โอ้โห มะพร้าวบ้านเรามีต้นมะพร้าวและกิ่งก้านใบมีต้นมะพร้าวและกิ่งก้านใบจะไปไหนมะพร้าวบ้านเราจะไปไหนมะพร้าวบ้านเรา
มีลิงอยู่3หน่อห้องเนี้ย ตบมือให้ตัวเองหน่อยลูกเก่งมากนะคะไปเตรียมถอดเอี๊ยมให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เอาไปเก็บเข้าที่
อีทางนู้น